Hello สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ English Class นะคะ ก็คือห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูนิวนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ ตามครูนิวมาเลยค่ะ Let's go camping อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการไปค่ายพักแรมนั่นเองนะคะ camping camping แปลว่าค่ายพักแรมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนนะคะว่าคุณครูนิวจะมาสอนคำศัพท์อะไรเกี่ยวกับ camping หรือว่าค่ายพักแรมของเรานั่นเองนะคะไปดู vocabulary กันเลยนะคะคำแรกคำแรกนะคะอ่านว่า go hiking go hiking อ่านตามคุณนิวนะคะ go hiking G O H I K I N G go hiking จากรูปนักเรียนทราบไหมคะว่าแปลว่าอะไรจากรูปนะคะแปลว่าการเดินป่านั่นเองนะคะก็คือเห็นจากรูปเนี่ยเขาก็คือกำลังเดินไปในที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเข้าไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติก็คือการเดินป่านั่นเองนะคะ go hiking คำต่อไปนะคะ go fishing go fishing อ่าจากรูปมันแปลว่าอะไรคะเนี่ย go fishing G O F I S H I N G go fishing go fishing นะคะก็แปลว่าตกปลานั่นเองนะคะไหนใครเคยไป go fishing บ้างยกมือหน่อยค่ะอ่าต่อไปนะคะดูซิจะเป็นคำว่าอะไร have a barbecue have a barbecue H A V E A B A R B E C U E have a barbecue อ่าไหนคุ้นไหม barbecue อ่ามีคำว่า barbecue อยู่นะคะนั่นแสดงว่ามันแปลว่ารับประทานบาร์บีคิวนั่นเองนะคะมีอีกไหมเอ่ยคำศัพท์ต่อไปอ่าคุ้นคุ้นไหม Cook over campfire cook over campfire อ่า C O O K O V E R C A M P F I R E cook over campfire นะคะอ่ะอันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย จากภาพ เขากำลังทำอะไรอ่าเขากำลังทำอาหารใช่ไหมคะ มันก็คือการประกอบอาหารหรือว่าการทำอาหารโดยใช้การก่อไฟ โดยที่ไม่ใช้เตาแก๊สนั่นเองนะคะ เมื่อเราไปอยู่ในแคมปิ้งเนี่ย ในค่ายพักแรมเนี่ย เราก็จะหอบเตาแก๊สไปได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้เนาะนักเรียนเนาะ อ่าคำต่อไปนะคะ count the stars count the stars อ่า แปลว่าอะไรเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายกำลังทำอะไรกันอยู่คะ ชี้อะไรอยู่ ชี้ดาว อ่ะ แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะ count the stars แปลว่า เขากำลังจะนับดาวนั่นเองค่ะ อ่า count the stars แปลว่านับดาวนะคะ ต่อไปคำว่า put up a tent put up a tent แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรเนี่ย จากรูปเลยเดาได้ง่ายๆเลยนะคะนักเรียน แปลว่ากางเต็นท์นั่นเองนะคะอ่าทีนี้ต่อไปหมดหรือยังคำศัพท์ หมดแล้วแหละ ต่อไปครูนิวจะไปสอน conversation conversation ก็คือการสนทนาเป็นบทสนทนาสั้นๆ นั่นเองนะคะ ว่าใน uh, Let's go camping ของครูนิวเนี่ย จะมีบทสนทนาอะไรบ้าง มีแค่ประโยคเดียวคำถามเดียวและคำตอบเดียวเท่านั้นค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นคำบทสนทนาอะไรนะคะอ่าเห็นไหมเอ่ย เห็นนักเรียนชายผมดำกับนักเรียนผู้หญิงผมสีทองสวยงามไหมคะ ผู้ชายผมดำเขาถามว่า What are you going to do when you go camping? What are you going to do when you go camping? อ่าแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรดูซิ แปลว่า คุณจะไปทำอะไร เมื่อคุณไปอยู่ค่ายพักแรม ผู้ชายถามผู้หญิงนะ What are you going to do when you go camping? What are you going to do when you go camping? ก็คือถามผู้หญิงว่าเนี่ยเธอเธอ เธอจะไปทำอะไรหรอเมื่อเธอไปค่ายพักแรม ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ตอบเลย I am going to sing songs. I am going to sing songs. อ่าแปลว่าอะไรอ่ะ I am going to sing songs แปลว่า ฉันจะไปร้องเพลงจ้าอ่าฉันจะไปร้องเพลงนั่นเองนะคะ ทีนี้ง่ายไหมเอ่ย What are you going to do when you go camping? แปลว่าคุณจะไปทำอะไรเมื่อไปอยู่ค่ายพักแรม ส่วนผู้หญิงเขาก็ตอบ I am going to sing songs ฉันจะไปร้องเพลง ทีนี้ถึงรอบของนักเรียนแล้วว่า ถ้าสมมติคุณครูถามว่า What are you going to do when you go camping เนี่ย นักเรียนจะไปทำอะไรแหมคุณครูมีคำศัพท์ก่อนหน้านี้แล้วแอบใบ้นิดนึง มีคำศัพท์ก่อนหน้านี้แล้วนักเรียนสามารถเอามาตอบคุณครูนิวได้นะคะ แต่จะตอบยังไงล่ะ เราไปดูกันเลยค่ะแหมเราไปดูกันเลยนะ อ่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าครูคะ หนูว่าหนูจะไปเดินป่าค่ะ ถ้าสมมติว่าหนูได้ไปค่ายพักแรมเนี่ย go hiking แปลว่าเดินป่าใช่ไหม หนูจะไปเดินป่านะคะ หนูจะตอบคุณครูยังไงดี อ่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สมมุติว่าคุณครูนิวถามว่า What are you going to do when you go camping? แปลว่า หนูหนู ถ้าหนูไปค่ายแคมปิ้งเนี่ย หนูจะไปทำอะไรใช่ไหม เราก็ตอบเลยว่า I am going to แล้วต่อด้วย go hiking ที่แปลว่าเดินป่าได้เลย I am going to go hiking เอา go hiking มาต่อได้เลยนะคะ ก็คือจะแปลว่า เออหนูจะไปเดินป่าค่ะคุณครูแหมเป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้นักเรียนเป็นการบ้าน ถ้านักเรียนดูครูนิวถึงตอนนี้แล้ว คุณครูนิวอยากให้นักเรียนอัดคลิปสั้นๆนะคะอ่าลองลองลองถามตัวเองว่า What are you going to do when you go camping? Oh, I am go to จุดจุดจุด I am going to จุดจุดจุดแล้วส่งมาอวดกันหน่อยว่านักเรียนสามารถตอบโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานภาษาอังกฤษที่คุณครูนิวให้ไปด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถไลน์หาคุณนิวส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือว่าจะไลน์เข้าไปในกลุ่มของเราก็ได้นะคะ วันนี้ก็คุณนิวก็ขอจบการสอนวิชาภาษาอังกฤษเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย